มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น นะครับเราดูแลพื้นที่ในการจัดการศึกษาในพื้นที่ลุ่มน้ำบางปะกงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะสำคัญมากเลยก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยทำหน้าที่ในการสืบสานรักษาต่อยอดเรื่องศาสตร์พระราชาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะครับเรามีหน่วยงานที่ชื่อว่าสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราตั้งมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากในการที่เรามาเผยแพร่ศาสตร์พระราชาให้กับคนในชุมชนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับแล้วครับที่บ้านวังไทรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเชิญด้านนี้เลยครับ
ก็เจาะรู แบบนี้ ทีนี้อยากจะเจาะรูแค่ไหน
อ้าวเจอแล้วครับเดี๋ยวน้องกะทินะครับเป็นหัวหน้าทีมในการมาพัฒนาพื้นที่นะครับเดี๋ยวกะทิจะพาเราชมว่าสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงเราทำอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงลงพื้นที่นะคะเพื่อการพัฒนาชุมชน โดยใช้งบยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะคะ วันนี้เราลงพื้นที่กันอยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตนะคะคูยายหมีมีกิจกรรม3กิจกรรมหนึ่งเลยสบู่เหลวฟักข้าว2กำลังทำกันเลยค่ะนะคะเรื่องของการทำกล่องกำจัดเศษอาหารไร้กลิ่นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับวิทยากรที่มาลงพื้นที่กับเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการทำกล่องกำจัดเศษอาหารไร้กลิ่นเดี๋ยวเรามาคุยกับครูลุงแป๊บนึงก่อนที่ครูลุงจะไปสอนนะคะ ว่ากล่องกำจัดเศษอาหารไร้กลิ่นเนี่ยทำไมมันถึงจะต้องทำแล้วประโยชน์ของชุมชนจะได้อะไรบ้างครับผมเชิญครับครูลุงมาตามเลยค่ะเอา
สวัสดีครับผมคุณลุงครับ วันนี้เรามาทำกล่องกำจัดเศษอาหารแบบไร้กลิ่นนะครับ เรามาลงพื้นที่โครงการยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับประโยชน์ของกล่องกำจัดเศษอาหารก็คือช่วยลดกลิ่นนะครับลดขยะของเสียที่จะต้องออกสู่ระบบออกสู่เทศบาลอีกอย่างนึงคือเราจะได้ปุ๋ยคุณภาพสูงลด การก่อเกิดโรคจากหนูแมลงสาบแมลงวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านที่เรามาลงพื้นที่ เรามาดูเขาทำต่อ อันนี้นะครับก็จะเป็นถังของสวยสวยตัวอย่างนะครับสวยตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นถังที่เดี๋ยวเราจะมอบให้กับโรงเรียน
เป็นไงบ้างครับกิจกรรมของสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับ ทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับว่ากิจกรรมเหล่านี้ครับสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับประชาชนได้นะครับ